นายชาญชัย สอนศรีวิชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร ขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน งดเผาเศษวัสดุทางการเกษตร เพื่อคืนอากาศบริสุทธิ์ ลดปัญหาฝุ่น PM 2.5 และเปลี่ยนวิถีใหม่ด้วยการไถปั่นไถกลบตอซังข้าว คืนอินทรียวัตถุให้ผืนดินโดยการสนับสนุนจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในพื้นที่นากว่า 1 ไร่ ตอซังและฟางข้าวสามารถย่อยสลายเป็นธาตุอาหารหลัก NPK ได้สูงถึง 23 กิโลกรัม คิดเป็นมูลค่าปุ๋ยฟรีๆ ถึง 725 บาทต่อไร่ หากเราเลือกไถกลบแทนการเผาจะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการซื้อปุ๋ยเคมีได้ถึง 20-40% ถ้าเผาเท่ากับเรากำลังทำลายสมบัติในดินถึง 7 ประการ 1. ไนโตรเจนระเหยหายทันที 70-90% ทำให้ข้าวโตช้าต้นเหลือง 2. อินทรียวัตถุหัวใจของดินถูกเผาทำลาย ทำให้ดินแข็งกระด้างไม่อุ้มน้ำ 3. ฟอสฟอรัสสูญเสียไปกับเผาและการชะล้างรากพืชจึงพัฒนาไม่ดี 4. โพแทสเซียมถูกน้ำชะล้างได้ง่ายทำให้ต้นอ่อนแอต้านทานโรคต่ำ 5. กำมะถันสูญเสียจากการระเหย 6. แคลเซียมและแมกนีเซียมทำให้ดินเสียสมดุล 7. จุลธาตุต่างๆ เมื่อจุลินทรีย์หายข้าวก็ไม่สมบูรณ์และเมล็ดลีบ การเผาซ้ำๆ คือการทำร้ายดินในระยะยาว ดินจะยิ่งแน่นแข็งอุ้มน้ำได้น้อยลง แม้จะอัดปุ๋ยมากขึ้น แต่ผลผลิตกลับไม่เพิ่มขึ้นตาม มีแต่ต้นทุนที่สูงขึ้นและความเสี่ยงต่อการขาดทุน หยุดเผาเพื่อเราเพื่อดินและเพื่อลูกหลาน มาร่วมกันไถกลบตอซังเปลี่ยนฟางเป็นปุ๋ยคืนความอุดมสมบูรณ์ให้ท้องทุ่งยโสธร งดเผาเราได้อะไรบ้าง 1. จะได้เศษฟางข้าวประมาณ 1.05 ถึง 1.25 ล้านตันต่อปี ถ้านำมาทำปุ๋ยหมักแทนการเผาจะได้เศษฟางผลิตเป็นปุ๋ยหมักได้ประมาณ 0.4 ถึง 0.5 ตัน รวมประมาณ 0.575 ล้านตันต่อปี หรือ 575,000 ตันต่อปี 2. จะได้เศษต้นมันใบมันสำปะหลังใบอ้อยเศษพืชไร่ อาจจะเพิ่มปริมาณเศษวัสดุทางการเกษตรได้อีกประมาณ 10-20% จะทำให้ผลิตปุ๋ยหมักได้ปริมาณรวมทั้งสิ้น 632,500 ถึง 700,000 ตันต่อปี ด้วยความห่วงใยจากจังหวัดยโสธรและหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์